ดูด่วนเอาละสิ ทั่วโลกออกตัวเชียร์ทีมชาติไทยอัดและส่งฝรั่งเศสกลับบ้านให้ได้ ฟุตซอลโลกตอนนี้โคตรเดือดเชียร์ไทยเต็มที่พลิกได้หมด มิเกลวางแท็กติกเข้ม มีไม้ตายซัดตราไก่ ชนะได้บอกเลยโคตรพีคโลกชาบูเพิ่มแน่ เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อย อย่างที่ทราบว่าตอนนี้กำลังอยู่ในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับคุณผู้ชม โดยจะแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดผ่านทาง T-Sports นะครับ บอกเลยว่าเป็นเกมที่สำคัญที่แฟนบอลชาวไทย แฟนกีฬาไทย แฟนฟุตซอลไทยจะจับตาดูเกมนี้นะครับ คือผมต้องพูดเลยว่าฟุตซอลโลกหนนี้เนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก แล้วมันพลิกล็อก ไอ้ทีมที่คิดว่าแข็งแกร่งกว่า มันก็เจอทีมที่คุณภาพต่ำกว่าเอาชนะได้เหมือนกัน คือมันพลิกล็อกกันได้หมด อยู่ที่ว่ากำลังใจแล้วก็แรงฮึดในเกมนั้นใครจะมีมากกว่ากันด้วยนะครับ พอล่าสุดเนี่ยในฟุตซอลโลกรอบ สิบหก ทีมมันเกิดการพลิกล็อกครั้งใหญ่คือทีมชาติสเปนนะครับ เจ้าของแชมป์โลก สอง สมัย ไปแพ้เวเนซุเอลานะครับ เวเนซุเอลาเนี่ยเข้ารอบมาด้วยเป็นทีมอันดับ สาม นะครับ ปรากฏว่าสเปนแพ้นะ เวเนเวเนอันดับ ยี่สิบเอ็ด สเปนอันดับ สาม เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับฟุตซอลไทย จริงอยู่ที่ ranking เราจะดีกว่าฝรั่งเศส แต่ต้องยอมรับฝรั่งเศสช่วงหลังเขายกระดับทีมมาได้ดีมากขึ้น แต่ฟุตซอลไทยตอนนี้ไม่ต้องกลัวใครนะครับ เพราะยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าทั่วโลกต่างส่งกำลังใจให้กับทีมฟุตซอลทีมชาติไทย เต็มที่เลยครับในการจัดการฝรั่งเศส คือฝรั่งเศสกับอิหร่านตอนนี้คือสองทีมที่แฟนฟุตซอลทั่วโลกไม่ชอบ แล้วก็เขาท้าสร้างแมตช์สุดน่าเกลียดในเกมรอบแบ่งกลุ่มมาทำให้ไม่ว่าฝรั่งเศสอิหร่านจะไปเจอทีมไหน แฟนฟุตซอลจะเชียร์ทีมตรงข้ามหมดนะครับ พอล่าสุดเนี่ยเป็นคุณสุทินบัวตูมนะครับผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ออกมายืนยันว่าตอนนี้หลายชาติให้กำลังใจฟุตซอลไทย และก็ชื่นชมว่าฟุตซอลไทยเป็นทีมที่มีสปิริตสูงมากๆ คุณสุทินบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าหลายๆชาติที่ร่วมทำการแข่งขันฟุตซอลโลกและชาติต่างๆทั่วโลกในวงการฟุตซอลเนี่ยต่างก็ส่งกำลังใจมาให้ทีมชาติไทยกันอย่างล้นหลาม ก่อนที่จะเจอกับฝรั่งเศส โดยหลังจากที่เกิดข้อกังขาในเกมระหว่างอิหร่านกับฝรั่งเศสเนี่ยทั่วโลกและคนวงการฟุตซอลจากหลายๆประเทศต่างยกคู่ของทีมชาติไทยที่แพ้บราซิล หนึ่งต่อเก้า แม้ไทยจะแพ้และสู้ไม่ได้ แต่ทั่วโลกทุกฝ่ายก็ชื่นชมในหัวใจการเป็นนักสู้ของนักฟุตซอลไทยที่มีโอกาส สู้เต็มที่สู้ด้วยจิตวิญญาณดีกว่าบางคู่ที่เล่นกันเหมือนแย่งกันแพ้ คุณสุทินบอกว่าตอนนี้เขาขอบคุณกำลังใจจากทั่วทุกมุมโลกฟุตซอลไทยสัญญาจะสู้ด้วยเต็มที่สู้ด้วยศักดิ์ศรีและเกียรติ เกียรติแบบสู้ด้วยความมีเกียรติ ของความเป็นชาติไทย และจะทำให้ผลงานดีที่สุดนี่เห็นไหมล่ะอย่างที่บอกว่าฟุตซอลไทยเป็นทีมที่ทั่วโลกต่างให้กำลังใจช่วยแล้วก็เชียร์แบบสุดใจแน่นอนเป็นเรื่องดีนะครับบอกเลยหลังจากมิเกลโรดริโก้ปลุกใจนักเตะไทยแล้วทั่วโลกส่งกำลังใจมาแบบนี้ทำให้นักเตะไทยของเราเนี่ยฮึกเหิมเพิ่มขึ้นเป็นล้านเท่านะครับจริงอยู่ที่เรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเป็นรองแต่มีการ confirm ว่าเรื่องใจไม่เป็นรองใส่เต็มร้อย โชว์เต็มที่ ล่าสุดจิรวัฒน์สอนวิเชียรบอกว่าตอนนี้ทีมพร้อมมากรอบนี้ประมาทไม่ได้เกมรับต้องดีและหากชนะได้จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ในการเข้ารอบแปดทีม ทุกคนในทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยมีความกระหายที่อยากจะลงเล่นกับฝรั่งเศส และที่สำคัญฝรั่งเศสยอมรับพวกเขาแข็งแกร่งมีผู้เล่นในลีกสเปน แม้จะเป็นฟุตซอลโลกของเขาครั้งแรกนะแต่ก็ประมาทไม่ได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทีมชาติไทยต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีของไทยและวงการฟุตซอลโลกเพราะอย่างที่เห็นในเกมอิหร่านกับฝรั่งเศสทั้งสองทีมพยายามจะแพ้เพื่อมาเจอเราเหมือนเป็นการดูถูกเราด้วยยิ่งทำให้ฟุตซอลไทยอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าฟุตซอลไทยไม่ใช่งานง่ายอย่างที่คิด โค้ชมิเกลพยายามพูดกระตุ้นทุกคนแสดงเห็นว่าเขารักคนไทยเขาช่วยปกป้องพวกเราทุกคนในทีมจะพยายามสู้เพื่อศักดิ์ศรีของคนไทยและจะต้องโชว์ความสามารถให้เต็มที่ที่สุดอยากให้แฟนฟุตซอลไทยช่วยให้กำลังใจด้วยเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดพยายามจะสร้างประวัติศาสตร์ฟุตซอลไทยให้ได้ ตั้งแต่เชียร์ฟุตซอลหรือเชียร์ฟุตบอลเนี่ยผมรู้สึกว่าการปลุกจิตวิทยาครั้งนี้ของมิเกลโรดริโก้ที่ปลุกใจให้นักฟุตซอลไทยเราล้มฝรั่งเศสเนี่ยโหมันเป็นการปลุกใจที่โคตรสุดยอดคุณผู้ชม ฟังแล้วโคตรฮึกเหิม นี่ขนาดคนที่เป็นแฟนบอลเราฟังแล้วโคตรฮึกเหิมคุณคิดว่านักเตะเขาไม่ฮึกเหิมขนาดไหนฮึกเหิมเกินล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับคุณผู้ชมการันตี ไม่รู้แหละอะไรจะเป็นรองแต่ลงไปเนี่ยใจเราไม่เป็นรองแน่นอนเดี๋ยวรอดูในสนามได้เลยผมอยากเห็นนะครับผมว่าฟุตซอลไทยนักเตะทุกคนที่ลงไปเล่นมูฮัมหมัดสุภวุฒิ หรือใครก็ตามเนี่ย จะเล่น ฟุตซอลแบบเต็มที่ที่สุดในชีวิตคือเกมนี้แน่นอนถ้าชนะได้เอฟเฟกต์มันมาเพิ่มครับฟุตซอลไทยจะได้รับคำชมจากทั่วโลกรวมไปถึงเราจะสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมแล้วมันก็ลุ้นได้ไปต่อ โอ้โหมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการฟุตซอลไทยจริงๆอยากให้มันเกิดขึ้นนะอยากให้เราอยากจริงๆให้เราผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมไม่ได้เพราะฉะนั้นเชียร์กันอย่างสุดใจส่งกำลังใจกันเยอะๆนะครับให้กับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกัน รอดู ขนาดเวเนยังชนะสเปนได้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วผมก็ตอนนี้ฟุตซอลไทยเอาใจมาเต็มบอกเลยสู้สนุกแน่นอนตอนนี้มิเกลเนี่ย ใส่แท็กติกเข้มข้นมากทั้งลูก ลูกนิ่งลูกสูตรรวมไปถึงจังหวะ open play ต่างๆโดยวางมูฮัมหมัด จีรวัฒน์เนี่ยเป็นทีเด็ด จัดไปครับคุณผู้ชม ขณะที่อันนี้ไปทางฝั่งไทยเราไปดูทางฝั่งฝรั่งเศสกันหน่อยเขาว่าไงบ้างโค้ชฝรั่งเศสเนี่ยเขายอมรับว่าการเจอไทยไม่ใช่งานง่ายสำหรับฝรั่งเศสแน่นอนเพราะฟุตซอลไทยเป็นทีมที่ดีมีผู้เล่นที่มีความสามารถเฉพาะตัวดีมากคล่องแคล่วว่องไวสุดๆเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการรับมือและต้องเล่นให้ดี รวมไปถึงทางฝั่งฝรั่งเศสนี่เขาชื่นชมฟุตซอลไทยคุณผู้ชม ล่าสุดเป็นดาวยิง ของฝรั่งเศสนะครับ อัปเดตซามัดในวัย สามสิบสาม ปีครับ เข้ามาชื่นชมว่าหลังจากได้ดูเกมที่บราซิลพบกับไทยเนี่ย โอ้โห ต้องยอมแล้วว่าฟุตซอลไทยมีวิธีการเล่นที่สวยงามและไม่ธรรมดา แต่จริงๆฝรั่งเศสก็อย่าประมาทไทยเพราะเราไม่เคยเจอกับไทยมาก่อน นักเตะไทยเป็นถึงรองแชมป์เอเชีย พวกเขามีความสามารถสูงและมีผู้เล่นที่ดีมากๆผมรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะพิสูจน์ว่าเราจะเอาชนะทีมชาติไทยได้มันจะเป็นการปะทะกันระหว่างสไตล์อย่างแท้จริง เพราะไทยกับฝรั่งเศสแตกต่างกันมากเขามิเกลโรดริโกเป็นโค้ชที่เก่งลูกตั้งเตะลูกสูตร และการเล่นแบบสี่คนที่อันตรายเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสต้องจริงจังกับแมตช์นี้ให้มากต้องก้าวผ่านทุกคำวิจารณ์และเข้ารอบแปดทีมให้ได้ อันนี้เป็นทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับนักเตะที่เราต้องระวังฝรั่งเศสเนี่ย ทางฝั่งฟุตซอลไทยแลนด์ออกมาเปิดเผยว่าสี่คนที่เราต้องระวังเป็นอย่างดีก็คือเควินลามิเลสนะครับอันนี้เป็นตัวรับวัยสามสิบเจ็ดปี เขาบอกว่าเป็นคนที่เล่นบอลหนักมีความเก๋า เนี่ยเดี๋ยวจะเจอกับมูฮัมหมัดคนนี้นะเดี๋ยวโดนมูฮัมหมัดแน่นอนเล่นในลีกยุโรป หลายทีมแล้วก็ในเอเชียนะครับ อีกหนึ่งคนคืออัปเดตสมัดโมฮัมเหม็ดวัยสามสิบสามปี เป็นแชมป์ลีกฝรั่งเศสสองสมัยหลังสุดนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ยิงได้หนึ่งประตูกับอีกสี่แอสซิสต์กองหน้าตัวความหวัง แล้วก็จะมีมามาดูตูเร่นี่อันนี้ค้าแข่งกับบาร์เซโลนาเลยคนนี้มีความคล่องแคล่วว่องไวอันนี้ก็ต้องระวังอีกหนึ่งคนคือซูไฮมูฮูดินอันนี้ตัวตัวรับวัยยี่สิบเก้าปีแต่ค่าเฉลี่ยของนักฟุตบอลฝรั่งเศสที่เป็นตัวความหวังอยู่เยอะนะเออผมว่ามันอะมูฮัมหมัดพร้อมแล้วครับแมตช์บอกเลยว่าแมตช์ที่เจอกับฝรั่งเศสจะทำให้เป็นแมตช์ที่ดีที่สุดในชีวิตการเป็นนักฟุตซอลเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้กับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเรามาปลุกความฮึกเหิมกันหน่อย ตอนนี้นักฟุตซอลไทยโคตรฮึกเหิมเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องฮึกเหิมและใส่เต็มร้อยส่งกำลังใจเชียร์พวกเขากันเยอะๆ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมได้หรือเปล่าตอนนี้ปารากวัยเป็นรอแล้วนะครับ ฟุตซอลไทยเจอกับทางฝั่งของ ฝรั่งเศสนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ หนึ่งทุ่มครึ่ง ทีสปอร์ตเซเว่นถ่ายทอดสด ติดตามรับชมกันแบบจัดเต็มให้กำลังใจพวกเขาเยอะๆ บอกเลยเดือดและมันแน่นอนนะครับ ทั่วโลกช่วยกันเชียร์เรา บอกเลยว่า โอ้โห เด็ดมันมากๆ อ่ะ เชียร์กันสำหรับทัพช้างศึกโตเล็กฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ